บึงปลาพันขอดพี่น้องบึงปลาพันขอด โอ้โหอะไร ของใหญ่ครับของใหญ่ เอาอีกแล้วครับพี่น้องพันขอดเอาอีกเลย ปลากินแต่เบ็ดพันขอดแต่ว่ามือนี้ไหม เอาเฮ้ยเอาเกินเว้ย ลีลาอีกแล้ว อยู่แล้ว <laughs> กินขนมเสยได้เดี๋ยวดิโอ้ยคนแม่ ใจเย็นครับแก เอา อยู่บ่อยู่ อยู่บ่อยู่
อยู่เนาะมันกลง
เอา ตักบ่เอา
ไม่จับหรอก ไง
สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับอิสานแฟนคลับ channel นะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ผมกับพาพี่น้องมาหาอยู่หากินคือเก่านะครับพี่น้องครับ มื้อนี้เฮาก็อยู่หมายลับของเฮาคือเก่าครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมาตกปลานะครับพี่น้องพาพี่น้องมาลงเบ็ดนาดินนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็มากับพานขวาดคือเก่านะครับพี่น้องครับ พุ่นแล้วครับพี่น้อง พานขวาดพุ่น นั่งอยู่หิ้มฟางมุนพี่น้อง เพิ่นสิใส่ตุ่มกุ้งความได้ครับพี่น้องครับมื้อนี้ เอาหลายทางครับพี่น้องครับพานขวาดมื้อนี้ สองทางสามทางพี่น้องพุ่น จักสิมาบ่มานะครับพี่น้องครับมื้อนี้จังไดเฮาจัง รอลุ้นรอชมน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ สิมาหรือบ่มาจังใดกะพี่น้องครับ พึ่งลงเบ็ดแล้วนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ของผมมื้อนี้นำมาหาขั้นครับพี่น้อง ของพานกวาดอีกเจ็ดขั้นครับพี่น้องครับมื้อนี้ ลุ้นน้ำกันยาวๆพุ่นแล้วครับพี่น้อง หาโมงแรงพุ่นละพี่น้องครับ ตะปาถือกระยูจนค่ำพุ่นละครับพี่น้องครับ เอา เดี๋ยวจังไปลุ้นไปชมน้ำกันพี่น้องครับ ไปครับพี่น้องครับไป เอาแล้วครับผ่านขอดเอาแล้วครับผ่านขอดเอาแล้ว วันนี้มาตกปลาหมายเดิมครับ ผ่านขอดเอาแล้วครับผ่านขอด ดึกปะ โอ้มาแล้วครับมาแล้วโอ้ เกเรครับเกเร
เรเขาครับเร
เกเรเข้าไปแล้วครับ
เนี่ยจะมีเป็นรุ่นข้อมือ
เอาอยู่แล้วครับหลังที่สองแล้วผ่านขอดเอาหลังที่สองแล้วกินต่อกันโอ้ โอ้ตัวตัวใหญ่เนี่ยตัวใหญ่เนี่ยตัวนี้ โอ้เมียมันยานแล้ว
ขั้นไหนก่อน
อันนี้คันนี้อันนี้ ลีลาลีลา
ขั้นไหนก่อนเหรอ
ลีลา
ขั้นไหนก่อน
อันนั้น
ขั้นไหน
เออ ลีลานะผ่านก่อนลีลานะ ปลาหลุดไปเลย ผ่านก่อนลีลาเหลือเกิน
มันไปอยู่แท้
อยู่วะ
ปลาหน่อย
หน่อยอีกแหละ โอ้ปลากินไก่เนาะ
ใช่ก็จริงนะ เอ้าแต่ละเก๊เขาวันนี้
กีรีครับกีรีอีกหนึ่งแต้มครับโอ้ ต่อกันสองหลังเลยนะครับพันขอดครับ เอาแล้วครับพันขอดเอาอีกแล้วครับพันขอดครับ เบาวิวบ่ โอ้กระดิ่งดังนะครับ กระดิ่งดังเป็นโดนนะครับพันขอดว่า แต่สงสัยไม่อยู่ครับ โอ้บกเก่งเอ็นขึ้นก่อนเนาะ
บ่อยู่
อยู่วะ
บ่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 
โอ้บ่อยู่ครับพี่น้องครับตัวนี้ หลุดไปอีกแล้วพันขอดโอ้เป็นตัวใหญ่เลยวะ เอาพี่น้องครับรุ่นหลังนี้กันครับรุ่นหลังนี้กันครับ
ฟ้ากระได
เม็ดกิเล เอาละครับพานกอดเอาละครับ กินน้ำมันเยี่ยมอยู่พี่น้องกินน้ำมันเยี่ยมอยู่ กัดปลาเขาอยู่พานกอดกัดปลาเขาอยู่ครับ โอ้ ใส่ใหญ่ครับใส่ใหญ่ โอ้กินสองหลังพร้อมกันนี่เนาะ โอ้ เป็นไงอ่ะ เป็นไงอ่ะ มีตัวไหมครับโอ้ตักวะ ผมไม่ต้องตักครับไม่ต้องตัก โอ้ตะเพียนครับตะเพียน เริ่มเข้าอีกแล้วครับ กินสองหลังพร้อมกันพี่น้องหลังนี่ กินง่ายแล้วครับหลังนี้ก็ได้ โอ้ เอา เอา ไม่หลอกไว้ไงวะนี่ <laughs> โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้
บ่อยู่บ่อยู่เบาเบา
มาอยู่ปะ
เบา เบาไหม เอาลำคอเลยไหม ไม่อยู่ไม่อยู่
โอ้บ่อยู่อีหลีครับ
โฟมเฮีย
บ่อยู่บ่อยู่บ่อยู่ เอาอีกแล้วครับพี่น้องพันขอดเอาอีกแล้ว ปลากินแต่เบ็ดพันขอดแต่ว่ามื้อนี้ไหม เอาเฮ้ยเอาเกินเว้ย ลีลาอีกแล้ว อยู่แล้ว <laughs> กินขนมเสยได้เดี๋ยวดิโอ้ยคนแม่ ใจเย็นครับเด้อ เอา อยู่บ่อยู่อยู่บ่อยู่
อยู่เลยเนาะมันกลองอยู่เนาะ
เอา ตักบ่เอา
ไม่จับหรอก ยังไง มาเปลี่ยนผักก็ดี เรื่องไหน จุดละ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  มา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 ตักมาตักมาตักมา
ตักอยู่บ่ เฮ้ยดูดิ
โอ้ยโอ้ย ทำได้ทำได้
เอาละครับเอาละครับ โอ้ ได้ตักได้ตักได้ตัก
ลุดอีก
เขาท่าเขาท่าเขาท่า เก่งไงพี่น้องเก่งไง ใส่สวยๆครับ เอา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 
บ่ตักมาหันรุดมาหันนะ
รู้ดีเลย
มา
เอาเอาเอา ใส่สวยใส่สวย
อืม
เออแทกมืออีกแล้วแทกมืออีกแล้ว มึงหลังนี่ครับมึงหลังนี่มึงหลังนี่โอ้ ยังไงล่ะหลัง โอ้ หนักแล้วมันเบา
มันเบามันอยู่ น้อยก็นักมือเนี่ยแหละ
แรงแรงโอ้ยโฟมเบิด ถุงกะใจถุงกะใจ บ่ถือครับพี่น้องบ่ถือครับ เย็นเนี่ยครับเย็นเนี่ย บึงปลาพันขอดพี่น้องบึงปลาพันขอด โอ้โหอะไร ของใหญ่ครับของใหญ่โอ้โห เป็นไงพี่น้อง ตะเพียนนวลจันทร์ครับ
โอ้ โอ้แซ่บเอ้ย โกงแล้วเว้ยเอ้ยเอ้ยก็กันด้วยนี่ นักแต่ว่า ตักแม่ตักแม่ตักแม่มาตักแม่ เห็นอยู่หันแล้ว มาตักแม่ มาตักแม่ มันจะรุดว่ะ
โอ้ โอ้ยยังยังนี่ ยัง โอ้ยตาย โอ้ ยยัง ไหวเลี้ยว โอ้หัวกะขานขอด เดี๋ยว โอ้มัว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 อี เขาเขาเป็นหมูเนาะ
ใหญ่เนี่ยคุณนี่
อืม เอาแล้วครับพานขอดเอาอีกแล้วครับ แรงไม่หยุด ฉุดไม่อยู่จริงๆครับ พานขอดโอ้มุดน้ำมาแล้วครับมุดน้ำมาแล้ว มุดน้ำมาแล้วครับมุดน้ำมาแล้วครับ
เช่นเช่นเช่น
น้ำกระจายครับน้ำกระจาย น้ำกระจายครับ สวยงามครับสวยงามโอ้โห รุดพอดี โอ้ยังอยู่ยังอ้ยู่
โอ ย
สวยงามครับสวยงาม
ครับ
โอ้โห นี่เลยครับนี่เลย ใสสวยๆครับ ตะเพียนครับตะเพียน
เห็นบอกมันเขาให้ห้องบ่อนกันนั่นนี่
กับ เหยื่อ มะพร้าวคั่วนะครับ สูตรเด็ดของพานขอดนะครับ อีวันนี้ได้ไปหลายสิบตัวแล้วนะครับ ส่วนของผมยังเงียบเลยครับวันนี้ ทั้งวันปลาดึงสองตัวครับ ได้มาหนึ่งตัวครับ พานขอดได้เป็นสิบแล้วครับพานขอดวันนี้ โอ้เหยื่อเขาดีจริงๆนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับ ส่งงานครับพี่น้องส่งงาน ส่งงานตกปลาวันนี้ครับ โอ้โห โอ้ ของใหญ่ครับของใหญ่ครับ โอ้โห เต็มสปริงเลยครับ ดูครับดูดูดูครับ ผ่านขวดวันนี้โอ้โห มีแต่ไซส์ใหญ่ๆสวยๆงามๆครับ ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตาม subscribe นำเด้อครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปนะครับพี่น้อง คลิปนี้ขอลาพระจากพ่อแม่พี่น้องซ้ำนี้นะครับพี่น้องครับ ขอกล่าวเข้ามา สวัสดีครับ